สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์นรินทร์นะครับ นี่คือข้าวเหนียวดอนะครับ ต้นเตี้ยนะครับ ผมได้มาหว่านไว้ที่ นานนนะครับ ถ้าปกติแล้วตรงนี้ ทุกปี ก็จะน้ำก็จะหมดแล้วครับ แต่ปีนี้ น้ำมา ช้านะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเกี่ยวแล้วครับ เพราะว่าข้าว พอดีข้าวก็ยังไม่แก่จัด มาก แต่ก็เกี่ยวได้แล้วครับ ผมก็ จะเกี่ยววันนี้เลย พอดีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาใกล้นะครับ ผมก็เลยต้องเกี่ยววันนี้แหละนะครับ ก็จะมาคุยกันนิดหน่อยครับ เรื่องข้าวพันธุ์นี้ ข้าวพันธุ์นี้ก็ เหมาะสำหรับที่จะใส่กับนาโนนนะครับ นาโคกนาโนนนาที่ น้ำไม่มากนะครับ ที่น้ำน้อยๆ ข้าวพันธุ์นี้ก็ชอบนะครับ แต่ ตรงนี้ฝนก็ยัง มาเรื่อยๆ ฝนเพิ่งหยุด ผมก็เลยต้องรีบเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวถ้ารอไปอีก ก็จะ มีฝนมาเดี๋ยวก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วก็ต้อง รอรถเกี่ยวอีกนะครับ พอดีรถเกี่ยวเข้ามาใกล้ก็ จะเกี่ยวเลยนะครับ นี่นะครับ บางต้นก็ยัง ไม่เหลืองนะครับ ผมก็ต้องเกี่ยว เพราะว่าที่นาแปลงนี้ผมทำไม่เยอะนะครับ ทำไปนิดเดียว เพราะว่า เมื่อก่อนผมปลูก มันปลูกอ้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาลง ทำนามั่งนะครับ ตรงนั้นแปลงนั้นก็เสร็จไปแล้ว นี่ก็คือแปลงที่2นะครับ ที่ผมหว่าน ผมจะเลือกหว่านเฉพาะตรงที่มันจะมีเป็นลุ่มน้ำนะครับ เลือกตรงที่มันมีน้ำขังนะครับ ตัวไหนถ้าฝั่งไหนที่มันสูงผมก็จะไม่หว่านนะครับ ก็หว่านทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็ได้ปุ๋ยจาก ที่มีอยู่ในดินนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์อะไรไม่ได้ใส่สักอย่างเลยนะครับก็ปล่อยให้เขา ขึ้นกินปุ๋ยธรรมชาติไปนะครับก็ ข้าวพันธุ์นี้ก็ตอบโจทย์ตรงที่เราไม่ต้องมาดูแลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ผลผลิตก็ค่อนข้างน่าจะ พอใจเลยละครับ พอหลายคนเขาก็ มาดูกันว่าโอ้ข้าวพันธุ์นี้ทำไมมัน ปลูก ตอนแรกก็เหมือนกับ ว่าจะปลูกทิ้งไปแล้วนะครับแต่พอเวลาเก็บเกี่ยวก็มีข้าวนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่าผมทำไปหน่อยเดียวก็ได้ข้าวมา เยอะเลยนะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์แค่ 25 กิโลนะครับ ก็หว่านข้าวได้ตั้งเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ได้ทำที่นาลุ่มนะครับตัวนี้ก็คือทำเป็นนาดอนนาโนนนะครับ นาที่ เป็นนาดินทรายนะครับนาตรงนี้เป็นดินทราย เขาก็จะกว่าที่เขาจะเก็บกักน้ำได้ก็ รอนานนะครับ ก็ ถ้า ที่นาแปลงนี้ รอน้ำจากฝนอย่างเดียวนะครับเราจะไม่มีบ่อน้ำแล้วก็จะไม่มี น้ำคลอง ที่มาใช้นะครับเราก็รอให้ น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ ปีไหนที่ฝนดีแล้วก็ได้ผลผลิตดี
ก็ ปีไหนที่ฝนก็ดีนะครับ ก็ผลผลิตก็ได้ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นนาโดน นาโนนนะครับ นาโนนนาดอนนะครับ เขาเรียกว่านาดอน นะครับ ที่มันสูงสูงไม่ค่อยมี ราบลุ่มนะครับ แถวบ้านผมก็จะมีที่นาหลายระดับนะครับ ไม่เหมือนแถวแถวที่เขามีนา น้ำคลองนะครับ ก็จะ นาเขาก็จะมี ในระดับพื้น เรียบเท่ากันหมดนะครับ แต่แถวบ้านผมก็จะมีเป็นนา ดอนที่มีป่าด้วยนะครับ แล้วก็ไปถางป่าแล้วก็ ทำเป็นนานะครับ บางคนก็ ทำเป็นปลูกมันปลูกอ้อยไปนะครับ ก็ทำกันหลายๆอย่างครับ ของผมก็ เลือกที่จะปลูก ข้าวนะครับ ปีนี้ ที่ผ่านมาก็ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ
เราก็ปลูกไปตามสภาพพื้นดินนะครับ แล้วก็สภาพอากาศ ที่ดินเรา มีอยู่นะครับ ก็ปรับสภาพไป พอผมมาเปลี่ยนมาใช้ข้าวพันธุ์นี้ก็ ตอบโจทย์ได้ดีครับ เพราะว่าข้าวพันธุ์นี้เขา ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ที่ต้องการน้ำน้อยนะครับ แต่ผลผลิตก็ได้สูงนะครับ ก็จะ นี่นะครับผลผลิตออกมาแล้วก็ เป็นที่น่าพอใจครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 086 049 0549 นะครับ 086 049 0549 นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ